สวัสดีครับ อยู่กับ ช่างมดเกษตรเลี้ยงตนครับ วันนี้เอาแม่วัวตัวใหญ่ ให้อยู่ด้านนอกครับ ให้มันกินด้านนอก เพราะว่าคอกที่เขาอยู่ที่ขังเขาไว้ครับ มันเฉะนะครับ ก็เลย เอาเขาออกดีกว่าครับ เพื่อให้คอกมัน ไม่แฉะเนาะเวลาเขา ถ่ายหรือเยี่ยวหรือปัสสาวะอะไรของเขานะครับ ไม่ได้ใส่ตะกร้าให้เขากินแล้วก็วางกับพื้นนี่แหละครับ เขาเอาให้เขาเล็มหญ้าเนี่ยรอบๆนี้แหละครับ เขาก็ไม่ไปไหนหรอกครับตัวนี้ พูดง่ายครับ บอกบอกไม่ให้ไปเขาก็ ถอย อาจจะรู้ภาษามากกว่า คนด้วย ก็ว่าได้นะครับ <laughs> ส่วนที่เหลือข้างในก็ไว้อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าคอกเขาไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ ไม่แฉะครับ แห้ง แต่ตัวนี้ เป็นวัวตัวที่ใหญ่มาก น้ำหนักตัวน่าจะเกิน สี่ร้อยโลนะครับ อันนี้ก็คือน้ำหนักทรุดลงด้วยนะครับ ถ้าไม่ทรุดอาจจะมีถึงอ่า สี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลน่าจะได้นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ วันนี้ก็จะจับฉีดยาครับ ทั้งหมด อีกนะครับ จับฉีดหมดเลยครับวันนี้ ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อ กับยา วิตามินนะครับ ส่วนตัวเล็กก็จะเป็นยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบ นะครับนะตัวลูกเขาวันนี้จะฉีดตอนเย็นครับ ผมไม่ฉีดตอนเช้า เพราะว่าหนึ่งถ้าเราฉีดตอนเช้านะครับ ถ้าอากาศกลางวันมันร้อนมากนะ บางทีวัวอาจจะช็อกได้นะครับ เพราะว่ายาก็เป็นยา อ่ามันมี การกระตุ้นเพื่อให้อ่า ร่างกาย ภายในมันร้อนนะครับ ยิ่งบวกอากาศสภาพไปนอกอีกมันร้อน มันยิ่งจะเกิดความร้อนนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ แต่ถ้าเป็นคนคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมผมคิดว่าฉีดตอนเย็นจะดีกว่า เพราะว่าตอนเย็น อากาศภายนอกมันเย็นเราฉีดยาเข้าไปเขาก็จะอุ่นนะคิด ผมคิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> ถ้าผมฉีดตอนเช้าเพราะถ้าอากาศกลางวันมันร้อนมากแล้วเจอยาที่มีฤทธิ์ยาแรงอย่างนี้วัวเกิด อาการช็อกนี่มัน ยากนะครับผมคิดอย่างนั้น นะครับ ผมก็ไม่ได้เรียนอ่ามานะครับ เรื่องเกี่ยวกับการรักษาสัตว์ แต่ผมก็อาศัยประสบการณ์ ที่ผมเคยเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนะ อย่างเช่นหมูนะครับ ผมเคยเลี้ยงนะครับ แม่จะไม่พาผมฉีดยาในตอน อ่า เช้านะครับ เพราะว่าตอนเช้าอากาศ ไปหาตอนบ่ายมันร้อนมาก แม่ก็เลยไม่ฉีด แม่บอกว่าจะฉีดเฉพาะตอนเย็นเท่านั้น เพราะว่าอากาศตอนเย็น มันมีอุณหภูมิที่ต่ำบวกกับยามันก็จะ รักษาอุณหภูมิในตัวได้ที่เหมาะสมนะครับ เนาะ ก็ฟังแล้วก็ลอง พิจารณาเอาเองนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เนาะ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องระวังเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยอีกนะครับ หลังจากที่ มีฝนตกชุกนะครับ ติดต่อกันอย่างนี้ครับ ต้องระวังนะครับ พยายามอย่าให้คอกแฉะนะครับ แล้วก็ อย่ามีความชื้นในคอกมากเกินไปเนาะ ถ้าเน้นเอาวัวออก ได้ก็ดีนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันย่ำอยู่กับที่เนาะครับ ดูวัวกินหญ้าไปนะครับ สำหรับผมก็เท่านี้ผมก็ถือว่า ผม ชื่นใจนิดหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าหนึ่ง คือเขาไม่ คือเราเห็น เราเห็นก่อนแล้วเรารีบรักษาเนาะครับ มันก็จะทำให้อ่า ไม่เกิดอาการที่รุนแรงมากนะครับ แต่ลูกเขานี่ครับ โอ้เจ็บขา มันลงเท้าครับ ก็ต้องระวังอีก สองสามตัวที่ยังไม่เป็น ก็เป็นแล้ววันนั้นผมเห็น ตุ่มแล้วครับ แต่ฉีดยาไปมันยุบนะครับ ก็ไม่เห็นมันขึ้นอีกนะครับ สังเกตมา สามสี่ วันแล้วไม่เห็นมันขึ้นอีกก็แสดงว่าภูมิต้านทานเขายังดีอยู่นะครับ ถ้าผมใส่ในตะกร้านะครับหญ้านะครับ ถ้าผมใส่ในตะกร้า เขาก็จะชนตะกร้าล้ม แล้วก็ กินนะครับ นี่แหละครับ ผมก็เลย เทให้กินอย่างนี้แหละ คือ เอาให้เขาเจอแดดด้วยให้รับวิตามิน จากแสงแดดนะครับ น่าจะมีน้ำมูกแล้วครับนี่ แต่เขาเริ่มเริ่มกลับมากินเยอะคืนเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ เขาเริ่มกลับค่อยๆกลับมากินเยอะนะครับเหมือนเดิม แต่อาการที่เป็นอา ตุ่มเล็กๆอ่าตกสะเก็ดหมดแล้วครับเหลือแต่ตุ่มใหญ่ไม่ยุบยังไม่ยุบนะครับ ยังไม่ยุบ แต่ก็มีนูนขึ้นมาอีกครับ ตุ่มใหญ่นี่ แต่ตุ่มเล็กไม่ขึ้นครับ ขึ้นตุ่มใหญ่เลยครับรอบนี้ เมื่อเช้านี้มาสังเกตดูเห็น ประมาณ สองสาม สองสามตุ่มอีก ตุ่มใหญ่นะครับ ตอนเย็นก็จะฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ยาบำรุงให้เขานะครับ วิตามิน ยาถ่ายพยาธินี่ไม่ฉีดครับ เพราะว่าฉีดแล้วนะครับ ฉีดบ่อยก็ไม่ได้ครับ ยาถ่ายพยาธิ งานก็ฉีด ยาม่วงให้เขานะครับ เต็มตัว <laughs> นั่นครับ ไม่ให้ฉีดผมก็เปิดฝาได้ผมก็เทใส่ตัวเลยครับ <laughs> กลัวเขาชนนะครับ เพราะเขาดุร้ายมากตัวนี้ดุร้ายกว่าทุกตัวในคอกนะครับ ไม่กลัวคนนะครับ ถ้าพ่อถ้าเป็นพ่อผมเขาจะจะไม่ไม่ไม่มีปฏิกิริยารุนแรงหรือว่าไม่ดุร้ายนะกับคนนะครับ ถ้าเป็นพ่อผมจับ แต่ถ้าเป็นผมกับแม่นี่ ไม่ได้เลย เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ ผมก็อยากเข้าใกล้กว่านี้เพื่อที่จะอยาก อ่า จับเขานะครับ อยากเล่นกับเขา นี่ถ้าลูกเขาอยู่ด้วยนะครับ หมาสุนัขอะไรประมาณนี้เดินใกล้นี้ไม่ได้ครับไล่ <laughs> แต่นี่ลูกเขาอยู่ข้างใน รุยไม่กลัว ยายคูณ เหยียบเองบ่ อายุเยอะแล้วครับตัวนี้สิบ สิบ สิบเอ็ดสิบสองปีแล้วมั้งครับ เพราะว่าลูกเขาก็สิบชุดแล้วนะครับ นี่ครับ หมาอยู่ใกล้ไม่ได้ ดีที่ว่าเหยียบเชือกก่อนนะครับ ไม่งั้นหมาเรียบร้อยครับโดนขวิด นอนแล้วครับลูกเขา โอ้ น่าสงสารครับ เจ็บขา วันนี้ก็ต้องจับฉีดยาอีกครับ ตามนั้นครับ ทุกตัวเย็นนี้ ตัวนี้ก็ฉีด ผมจะ สามวันผมจะฉีดครั้งหนึ่งหรือสี่วันนะครับ พวกยาฆ่าเชื้อนะครับ เราไม่อยากให้วันเว้นวันนะครับ มันจะเป็นการกระตุ้นยาจนมากเกินไปเนาะ ก็เลยให้ ไม่งั้นก็อาทิตย์หนึ่งฉีดหนึ่งครั้งครับ นี่ผมก็นับมาประมาณ กี่วันแล้ว ห้าวันวันนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ ห้าวันวันนี้ นี่ก็จะฉีด ถ้าไม่ฉีดวันนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ แต่ลูกเขาเนี่ยต้องฉีดวันนี้ครับ ไม่ได้ครับ เพราะว่ายังเจ็บเท้า สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาพูดคุยคุย ลิ้นพันกันนะครับ ขอไปด้วย เอามาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่ประสบปัญหาเดียวกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม